สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้กะมาพบกับซอง แฮปปี้พริก ไทยแลนด์ นะจ๊ะ มื้อนี้ไม่ได้พามากินนะจ๊ะ แต่ว่าจะเอาเห็ดโปะมาให้เบิ่งเด้อจ้ะ <laughs> หลายว่าจ้ะเห็ดโปะ <laughs> อันนี้เป็นเห็ดปวกสดๆนะจ๊ะ เห็ดปวกธรรมศาสตร์เนาะ พอดีส่งอันสองสามมื้อนี่นะอันอย่าเคาะลูกอย่าเคาะ พอดีช่วงสองสามมื้อนี่นะฝนตกเนาะจ้ะ พายุเข้าฝนตกวันนี้ล่ะ อันตาเพิ่นเลยไปเลาะโคกนะจ๊ะ เพิ่นเลยไปพ้อเห็ดโปก อันนี้ตาไปเก็บมาเด้อจ้ะ อันแม่แม่ไม่ได้เก็บมาเนาะ อันดับแรกอะขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ แล้วก็มากดให้กำลังใจนะคะ มาคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ให้กะ
ได้หาเพื่อนอยู่
ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณสิลูก ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาเบิ่ง มื้อนี้แม่ก็จะมานั่งคุยเล่นนะจ๊ะเนาะ แล้วก็เรามาขูด ขูดตีนเห็ดโปะนะจ๊ะ ขูดเท้าเห็ดปัว <laughs> ภาษาบ้านเฮาก็ขูดตีนเห็ดนะจ๊ะเนาะ จ้า เห็ดโปะ ดอกจุ่มๆเลยจ้ะนี่ เห็นบ่ กำลังออกจ้ะ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้า ถ้าแม่มีโอกาสได้ไปแม่จะถ่ายคลิปเพื่อเบิ่งว่า
ผมก็อยากไปอ่ะ
เออเออเออ ถ้า ถ้าได้ไป เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปลองเบิ่งมื้ออื่น เพราะว่ามื้อนี้ตาไปหาผู้เดียวนะจ๊ะ นี่ตาไปหามา
แล้วก็
ได้เต็มกระโตก อันนี้กระโตกผ้าเข้าเด้อจ้ะนี่ อันนี้กระโตกใหญ่เลยเด้อจ้ะ ใหญ่กว่า ใหญ่กว่ากระโตกผ้าเข้าปกติเนาะ อันนี้กระโตกใหญ่เลย
เข้าเข้าคลิปนั่นแหละ
ใหญ่เลยอันนี้นะ
ก็มาเข้าดิ มานั่งมองพี่
โอ้ย เข้าไอ้เผือ
ข้าวที่ที่ ไม่ช่วย
ช่วย แต่งหน้าเลย
เอาขูดขูด ขูด ขูดเป็นไหม น้ำพริกช่วยแม่หน่อยเลย วิธีการขูดนี่เราก็ขูด ขูด อันเห็ดโปะนี่มันจะมีคือเห็ดดินเนาะจ้ะ ถ้าเห็ดดินนี่คือเฮา เฮาไปหามานี่คือเฮาตัด ตัด ตัดตีนเห็ดเลยเนาะ ตัดตีนเห็ดที่ติด ติดขี้ดินออกเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าถ้าเห็ดโปกนี่ขาเขาจะยาวแล้วก็เฮาต้องขูดเนาะจ้ะเนาะ ถ้าอันนี้สำหรับคนที่มีหูจักเนาะ แต่ถ้าสำหรับคนหูจักแล้วก็แม่ขออธิบายจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ ดีใจจ้ะ ดีใจเห็นเห็ดโปกหลายแล้วตกใจ ตาหากมา ก็เลยฟ้าวมาถ่ายเฮออันพี่น้องเบิ่งเลย เห็ดโปกสดๆนี่จ้า
รีบตรงไหน ไม่ได้รีบซะหน่อย
อืม โอ้ย ทำเป็น เอาทำดีๆสิลูก โอ้ยอย่าตัดแบบนั้นสิลูก
เอาก็มันไม่มีอันให้ตัดอะ
นี่ไงขูดแบบนี้แม่ว่านี่ ขูดแบบนี้นะคะขูด
ก็มันเกินน่ะเนี่ย
ขูดเอาดินออก เอาขูดเอาอันขี้ดินออกแล้วก็เอาไปแช่ แช่น้ำเนาะจ้ะเนาะ แช่น้ำแล้วก็สึกเกลือเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็
เขาเรียกว่าแช่น้ำเกลือ
ใช่ แช่น้ำเกลือ เพราะว่า ขี้ดินทรายเนาะขี้ดินที่อยู่ในเห็ดปวกมันก็จะหลุดออกเฮาก็ล้างจาก สามสี่น้ำเนาะจ้ะเนาะล้างสามสี่น้ำแล้วก็
แช่ไปเลย
แกงจ้ะเดี๋ยวจะแกงสู่พี่น้องกินนะจะแกงเห็ดปวกสดๆอร่อยอร่อยแซ่บนะจ๊ะ บางคนก็มัก ถ้ามกก็ได้เด้อจ้ะมกก็ได้เห็ดปวกนี่แล้วก็ก้อยก็ได้จ้ะบ้านหนูเอิ้นก้อยแต่ว่า ถ้าเอ่อทางอื่นเพิ่นจะเอิ้นว่าลาบนะจะเอ็ดคือกันกับลาบนะคะคือเสิร์ฟ เสิร์ฟพริกโคเสิร์ฟข้าวโคเสิร์ฟผักหอม มะนาวปลาแดะน้ำปลาแบบนี้จ้ะคือเอ็ดเอ็ดคือลาบนี่จ้ะเอ็ดคือลาบหมูนี่เนาะแต่บ้านหนูเอิ้นกอยเด้อจ้ะ
อันนี้เห็ดอะไรอ่ะ อันนี้เห็ดอะไรมันแปลกๆมันไม่บานอ่ะ
คือกันแหละลูก คือกันนั่นแหละเหมือนกันนั่นแหละ น้ำมันตูมไง อยากบอกว่าหลายอีหลีพี่น้องหลายแฮงเบิ่ง <laughs> เกือบซ้ำฝ่ามือโหครึ่งฝ่ามือเลย <laughs> ดอกตุ่มๆก็มี แสดงว่ากำลังออกเดี๋ยวมื้ออื่น จะไปไหมล่ะ
ใช่แต่ว่าปลุก
ตื่นแต่ ตื่นแต่เช้าไดตีห้าได
ยูนะเอานาฬิกาปลุกมาใกล้หูแล้วโลด <laughs> เอาเอาใกล้ขนาดไหนมันก็ไม่ตื่น
เพิ่น เพิ่นจะไปจ้ะเพิ่นจะไปเพราะว่า เคยเคยไปเนาะเคยไปหาเคยน้ำพริกเคยไปเก็บดอกกระเจียวเนาะน้ำพริกนะ
ใช่หนูเคยไปเก็บดอกกระเจียวแล้วก็ถ่ายด้วยตอนนั้น
อืมเดี๋ยวจะไปถ่ายเก็บเห็ดปวก
ไปย้อนดูคลิปหลังได้
<laughs>
แล้วก็ตอนนั้นตอนนั้นหนูกับแม่พากันวิ่งหนีควายด้วย ตรงนั้นมีควาย
โอ้ยหลายแห่งเยอะแกงสู่อันพี่น้องกินเด้เนาะ <laughs> ได้อยู่ต่างประเทศเนาะแต่ละเยอะเนาะค่ะเนาะ ขนาดแม่อยู่บ้านเนาะแม่เห็นเห็ดหลายแม่ก็ยังดีใจเนาะ <laughs> ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะเนาะ อาหารบ้านๆเฮาไม่ได้ซื้อเนาะจ้ะเนาะไปหาเก็บเอา
ใช่หมูก็หมูก็มี เลี้ยงอยู่แต่ว่ามันไม่โต
ขูดที่ขูดขูดเป็นไหมไหนดูสิไหนขูดให้แม่ดูสักดอกสิ ไหนเออเก่ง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  หาเห็ดก็เป็นขูดเห็ดก็เป็นเก่งนะนี่
สวย หนูชอบผิวมันมากเลยตรงตรง
ใช่ถ้าดอกสวยๆมันต้องเป็นดอกแบบ
ตรงด้านในตรง ตรงเนี้ยมันนิ่มอ่ะ
ถ้าดอกสวยๆต้องเป็นดอกตูมๆหาดอกแบบตูมๆหาดอกตูมๆโคกกับมีไก่จ้ะมีไก่จากบ้านเนาะจ้ะประมาณ สองสามกิโลเนี่ยประมาณห้ากิโลเนี่ยจะมีไก่เนาะ
ตลาดก็ประมาณห้าหกเมตร
ไม่ใช่ตลาดประมาณห้ากิโล
ใช่ใกล้ๆเอง
ห้าหกกิโลก็ มีไก่มีไก่เนาะ
ใช่ประมาณกลาง เราขับรถไปประมาณหนึ่งนาทีก็ถึงแล้ว
มาจ้ามาซอยขูดตีนเฮ็ดอะจ้า
ถ้าไปตลาดนะใช้เวลาห้านาทีแต่ถ้าไปเซเว่นวังยางอ่ะใช้เวลาประมาณหกนาที
นี่น้อยนี่ไง
หนูมีเซเว่นใกล้บ้านด้วยนะ
นี่เนื้อ
อ่าต้องขูดไหมเนี่ยมันเป็นสีละน้ำตาลเนี่ย
ไม่ไม่ต้องขูดอันนั้นหัวมันลูกขูดแต่ขามันแม่ว่านะ นั่งดีๆสิคะนั่งดีๆลูก
ได้ นั่งดีๆยังไงมดมันมดมันไต่ขาหนูเนี่ย
นั่งดีๆ เอ้าก็แม่บอกอยู่ดิ อืม
ตัวเตี้ยเตี้ย
<laughs> เดี๋ยวก็โตเดี๋ยวก็โตเท่าแม่เดี๋ยวก็โตกว่าแม่อีกกินข้าวเยอะๆแม่บอกให้กินข้าวเยอะ
ไม่กินข้าว กินข้าวเยอะแล้วมันแบบ
ๆนี่
ไม่รู้สิ หนูกินข้าวเยอะเท่าไหร่หนูก็ไม่อิ่ม
อืม
ถึงหนูอิ่มแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมงหนูก็จะมากินอีก
เว้าเป็นจ้ะพี่น้อง เว้าเป็นแห้ง เว้าเป็นแล้วก็เว้าหลายแล้วก็เว้าเสียงดัง
ก็เสียงปกติ
อืม แล้วก็ชอบเถียงใช่ไหม
ไม่เที่ยง
อืม
ไม่ได้เที่ยงเขาเรียกว่าบอก
แล้วก็ชอบชอบแกล้งน้องไหม
ชอบมาก เห็นน้องร้องไห้แล้วดีใจ
<laughs> อืม เป็นพี่แกล้งน้องอย่าให้
เอาก็น้องมาตบหัวหนูอะ
อย่าให้เห็น น้องโตตัวโตเท่าดุเธอนะ
น้องตบหัวหนูบ้างเวลาหนูนอนน้องก็จะเดินมาเดินมาแล้วก็เหยียบหัวหนูบ้าง
ก็น้องเป็นเด็กไงน้องไม่รู้เรื่องไง
เป็นเด็กไม่รู้เรื่องแต่ไม่ควรทำแบบนี้ไหมล่ะเหยียบหัวคนอื่นนี่จนเจ็บ
เอาพี่ก็สอนน้องแล้ววะก็บอกน้ำพุอย่าทำนะคะมันไม่ดีแม่ยังบอกเลย
เวลาแบบเวลาใส่แว่นกลับหลังแบบเนี้ยเออน้องมาตบตรงแว่นโอ้โหโคตรเจ็บเลย
แกล้งกันตลอดจ้ะพี่น้อง ห่างกันห่างกันจะปี
เจ็ด
เจ็ดปีนะคะน้ำพริกกับน้ำพุห่างกันเจ็ดปีจ้ะ
หนูเก้าน้ำพุสอง
พี่สาวเก้าปีแล้ว
เข้าปีกี่ปี
น้ำพริกเพิ่งเฮ้ยน้ำพุเพิ่งจะเต็มเพิ่งจะสองเต็มสองปีเดือน เดือนกันยาเมื่อกี้นี่จ้ะ
วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกกันยาพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ขูดขูดขูด อุ้ย หลายเลยพี่น้องขูดเฉพาะขูดตีนนี่ก็ละใช้เวลาเป็นชั่วโมงจ้ะแม่ว่าเพื่อเราไปล้างอีกเพื่อละอันนั้นอีกเนาะ
เหนื่อยแล้ว
แต่ก็ไม่เป็นผืนเนาะจ้ะเนาะอัน เอ็ดไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ
เหนื่อยแล้วอะ
แต่ว่าเยอะพี่น้องได้เห็นเด้เนี่ยหลายอีหลีได้พี่น้องหูหลายแห้ง
ผ่านไปกี่นาทีแล้วอะแปด
หลายแห้งจ้ะเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวแม่แม่โซเฮ็ดซะก่อนเนาะ <laughs> อย่าโซว่าเฮ็ดงามอะจ้ะเฮ็ดงามแบบพอดีแบบ
เออแปดนาทีแปดนาที
พอดีอัน
แปด
โอ้ยอย่าเฝ้าเว้าสนแม่เลยดู
<gasps>
คือแม่เว้าเรื่องเฮ็ดซะก่อนอีนางอย่าฟ้าเว้า
อืม
จ้าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เห็ดสวยมาก เห็นชัดๆเลยนะจ๊ะเนาะ <laughs> กระโตกกับบ้าไง <laughs> เต็มกระโตก สันอันคลิปนี้แม่เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมาพบมาพ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะ
น้ำพุจน นั่งได้อันนี้
ขอบคุณก่อนลูก ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่น้องนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนที่มากดไลค์ กดแชร์ มาคอมเมนต์ มาเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณหลายๆเนาะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องน้ำพริกด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊กรู
กดให้แม่หน่อยสิ เอ้า